ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตลาดภูเรือนะคะ เรากำลังจะเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติภูเรือ ไปกันเลยจ้า นี่ยินดีต้อนรับสู่ อุทยานแห่งชาติ ภูเรือ มีป้ายบอกตรงนี้ด้วยนะ นี่ภูเรือเนชั่นพาร์ค อุทยาน นี่คือทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือ โอ้เช้าเช้า มีที่นี่ขายบัตรค่าบริการ
เอาอ่ะ
เท่าไหร่คะสองคนค่ะสองคน
สองคน
ใช่
ใช่ครับ
สองคนนี้ยังไม่ถึง60เนาะ
ยังครับยังครับ
ยัง ถ้าหก
110 บาทครับ
เอาไม่ลดให้เหรอ <laughs> บวกกันไม่ได้เหรอ60
บอกกันเหรอ
บวกกัน <laughs> บวกกันได้ไหม
ได้ ได้แต่ก็เสียเท่านี้
เท่าเดิม ร้อยเท่าไหร่นะคะ
110 บาท
110 บาท ถ้า60นี้เขาฟรีใช่ไหมคะ
60นี่เข้าฟรีครับ
ต้องไปเสียข้างบนอะไรอีกไหม
ก็จะมีแต่ค่าต่อแถวที่ขึ้นไปบนยอด
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม
แล้วก็ค่าน้ำชากาแฟอาหารตามสั่ง
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่าขึ้นไปเท่าไหร่ครับค่าขึ้นไปคนละเท่าไหร่ครับ
อันนู้นเหรอ
ใช่ครับขึ้น
จะไปกลับคนละ20 บาท
อ๋อคนละ20 บาทโอเค
ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้วค่าเข้า น่าจะค่ารถ30ค่าคน คนละ40น่าจะประมาณนั้น ก็เลยเป็น110 บาท ตอนนี้ก็ขับขึ้นเนินมานะ ต้องขับขึ้นเนินอย่างเดียว หลุมหลุมหลุมโอ้โหหลุมใหญ่มากเลย หลุมใหญ่มาก ดูหลุมดิ โอ้ หลุมเยอะจริง
รถส่งไม่ได้นะ
ต้องขับขึ้นเนินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ ทางขึ้นก็ชันอยู่นะเนี่ยดูดิ ค่อยๆขึ้นกันนะเนี่ย ดูทางขึ้น ชันขึ้นไปเรื่อยๆเลย คันหน้าก็ขับช้าๆเพราะหลุมทั้งหลุมทั้งชัน เต่านี่ ตรงนี้เป็นหินเต่า นี่ก็มาถึงจุดจอดรถแล้วจ้า โหจอดรถตรงนี้น่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า มอเตอร์ไซค์ คนก็เยอะนะเนี่ย
เออคนเยอะ
คนเยอะเข้ามาเหมือนแบบมา หนาวความหนาวมาพิชิตความหนาว ตอนนี้เราก็จอดรถที่จอดรถนะคะ ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือที่ไปชมยอดดอย นี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถเนาะ ก็กำลังจะเดินไปซื้อตั๋ว เขาบอกว่าตั๋วราคา 20 บาท ตรงนี้มีห้องน้ำสะอาดนะ ห้องน้ำสะอาดมาก ก็กำลังจะเดินขึ้นไป ขึ้นรถโดยสารเนาะ เพราะว่าเขาไม่ให้ขับขึ้นไป จะมีรถรับส่ง เราจะต้องเหมือนเสียค่ารถขึ้น ก็ทุกคนก็ต้องแต่งตัวแบบหนาวนิดๆ วันนี้ภูเรือเห็นตลาดเขาบอกว่า 9-10 องศาวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกาเนาะ 29 พฤศจิกา 2568 นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ที่นี่เขาเหมือนมีงาน เขาจัดงานคริสต์มาสด้วยนะ คริสต์มาส มีของขายตอนเย็นแล้วก็งาน เขาเหมือนปลูกต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสขาย เนี่ย จอดรถวันนี้คนเยอะ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย มีเช่าจักรยานด้วย ฮะ ใครจะปั่นขึ้น
2 ชั่วโมง 50 บาท
ปั่นไหมล่ะ
สองคนร้อยนึงพอดี
ไหวไหมล่ะ ไม่ ปั่นคนเดียวก็พอมั้ง 50 บาทเนี่ย เทคด้วยนะเนี่ยจักรยานเทคด้วยนะ
เออ มีเกียร์มีเกียร์
ถ้าแบบสายปั่นก็
จักรมันมีเกียร์
มีจักรยานให้เช่า ถ้าสมมติแบบอยากจะแบบ
โอ้ยมันมีเกียร์ใช้สมดเลยเนี่ย
ออกกำลังกาย ล้อเลยเขาก็
แต่ละคนใช้สมดเกียร์เลย
เนี่ยนี่อ่อนยางอ่อน
อ๋อยังไม่อ่อนเลย
ต้องเติมลม เนี่ยต้องเดินขึ้นไปตรงนู้นนะ เพื่อที่จะไปซื้อตั๋ว ไปเดี๋ยวเราก็เดินขึ้นไปกัน ตอนแรกคิดว่าเขาให้ซื้อตั๋วตรงนี้ ที่ไหนได้ลงมาซื้อตั๋วข้างล่าง ซื้อตั๋วตรงที่เราเดินผ่านแล้วตะกี้ เดี๋ยวเราเดินไปซื้อตั๋วกันนะคะ บรรยากาศดีอ่ะ เย็นนี่ขนาด นี่กี่โมงเนี่ย 9 โมงเช้า หนาวอยู่เลย ทำไมที่นี่หนาวจัง เนี่ยดูสิ ภูเรือ อุทยานแห่งชาติภูเรือ หนาว อ๋อ ตรงที่จักรยานนั่นแหละ ซื้อตั๋ว ก็รอรถ ศาลาแดงนี่เนาะ ตรงนี้แหละ อ๋อ ไม่เห็นมี เนี่ย อ๋อ จ่ายรถกับเจ้าของเลย จ่ายรถแล้วก็ขึ้นเลย ฮะ จ่ายรถซื้อตั๋ว ซื้อที่รถแล้วก็ขึ้นเลย ตรงที่เราเดินผ่านมาตรงที่จอดรถเลยเนี่ยมีสองแถวจอดอยู่ ก็จ่ายแล้วก็ขึ้น แล้วก็ขึ้นรถสองแถวเลย เดินไปตรงนู้นคิดว่าใช่ไม่ใช่เอาต้องมาสู่ตรงนี้
ครับผมขึ้นยอดเลยครับ
ขึ้นยอดค่ะ
ขึ้นได้เลยครับ ตังโชเฟอร์เลยครับคนละ
พอได้ค่ะ
ไปกลับคนละ20 บาทครับ
รอพร้อมป่ะคะรอกลับพร้อมใช่ไหม ไปกลับเลยใช่ไหมคะ
ครับไปกลับเลยครับลงคันไหนก็ได้
อ๋อ
ไม่ต้องจ่ายอีกครับ
อ๋อไม่ต้องจ่ายอีก
ครับคันเดียวครับ
ก็ 20 บาท อันนี้สองคน สองคนค่ะ
ขากลับเดินลงมาได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋ออนุญาต
สองคน
ตามสบายเลยครับ
อ๋อตามสบายใช่ไหม
ครับ
นี่ สองคนคนละ20ไปกลับ
ครับผม
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยครับ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ไปเลย เอา
มัน
แล้ว รถออกแล้วนะคะนี่ แล้วก็นั่งรถ โดยสารขึ้นไป ก็มีเหมือนรถโดยสารส่วนมา มีจักรยานด้วยนั่นแหละดูดิขึ้นแล้ว ขึ้นยอดภูแล้วจ้า นี่ เรากำลังจะเดินเรากำลังจะนั่งรถขึ้นยอดภูกันจ้า ต้นสนสวยเนาะ นี่นะคะ ก็เดิน ไม่ได้เดินนะขึ้นรถโดยสารมาจักรยานก็มี ก็ค่อยๆมา ถ้าเดินก็เดินได้นะแต่ใช้เวลา นั่งรถดีกว่า นี่นะคะยอดภู เห็นยอดภูแล้ว แล้วก็มาถึงยอดภูเรือแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะว่า ตรงไหนบ้างเอ่ย ตอนนี้เราก็ลงจากรถโดยสารแล้วนะคะก็คือเรามันไม่ได้มาเช้าเนาะเรามาสาย เราก็เลย มีแดด อากาศก็ยังเย็นอยู่นะแต่ถ้าเจอแดดก็ ประมาณว่าร้อนแต่ถ้าอยู่ในร่มก็คือเย็น เนี่ยเขาเขียนว่าภูเรือหนาวที่สุดในสยาม ตอนนี้มันกี่โมงเนี่ย ประมาณ10 โมงแล้วมั้ง14 องศาตามป้ายนะ อุทยานแห่งชาติภูเรือ ตรงนี้ก็มีป้ายบอกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติภูเรือก็คือ ต้นคริสต์มาสก็จะเนี่ยนะ ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาส เดี๋ยวไปดูวิวข้างล่างก็ เป็นวิวเนาะเดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างดีกว่า ก็จะเห็นเป็นวิว ภู หลายภูอยู่นะตรงนู้น เป็นสารพัดภูอะที่มันเป็นของจังหวัดเลยที่เห็น ไม่รู้เห็นภูกระดึงด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าที่นี่มันก็เป็น เหมือน จุด สูงสุดแล้วก็จะเกิดแม่คะนิ้งบ่อยมากเลยนะที่ภูเรือ อากาศก็เขียนว่า อากาศหนาวที่สุดในสยาม เพราะว่า มันเกิดแม่คะนิ้งแต่วันนี้ไม่รู้เกิดหรือเปล่าเพราะมาสายมาก เนี่ยนะก็จะเห็นเห็นไหมเห็นภูเขาสลับซับซ้อน เรียงกันนู่นแต่ ไม่รู้ว่าคือภูอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้ว ก็เลยเดินมาตามขอบ
จะเดินลงไปเลย จะไปดู ศาลานู้น
เดินลงไปเลยใช่ไหม
เดินลงไป
ไม่ขึ้นรถเหรอ
ไม่ขึ้น
ค่อยๆเดินลงไปแล้วกัน
เดินลงไปเรื่อยๆไปดูศาลานู้น
อ๋อไปเลยถ้างั้นอะอ๋อมีศาลาตรงนู้น โอ้เดินลงไปก็ได้ถ้าเราไม่นั่งรถ เนาะนี่ อันนี้ก็เป็นวิว ข้างล่างก็เป็นเหมือนหมู่บ้าน นู่น นะคะ ได้ยินเสียงลมลมก็ลมเย็นเย็น นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภูเรือที่ไม่ใช่เช้า ตอนเช้าคนน่าจะเยอะนะคะอันนี้เรามา สายสายเพราะว่าไปแวะกินกาแฟอยู่ ก็เลยเห็นบรรยากาศประมาณนี้ดอกไม้ก็ โดยปกติก็สวยนะคะเนี่ย วิวภูเรือ สวยงามนี่ยังเห็นเป็นเหมือนแบบ เป็นภูเขาเรียงสลับซับซ้อนเนาะ ถ้าเช้าๆน่าจะเป็นเหมือนทะเลหมอกน่าจะสวยมากอะถ้ามันมีหมอกระหว่างเขานี่คือสวยเลยตอนนี้ก็ยังเห็นเป็นเหมือนไอเย็นอยู่เนาะเย็นเย็น เย็นเย็นอากาศมันเย็นเหมือนอยู่ในตู้เย็นเลย นี่นะคะโอ้ตรงนี้ ต้นอะไรเนาะ ต้นสนนะ มีสน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร ส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะปลูกแมคคาเดเมียเลยเนาะ เนี่ยสวยวิวสวย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนยอดภูกันเนาะ ว่าเป็นเช่นไร ตรงนั้นเขาก็บอกว่าเป็น อะไรอะผา อะไรเนาะ ผาหญ้า ผาไม่แน่ใจนะคะอ๋อเป็นยอดภูเรือ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนยอดกัน เดี๋ยวจะไปตรงศาลานี้ให้ชมวิว สักเล็กน้อยแล้วก็จะเดินขึ้นยอด ภูเรือ 1.5 เมตร 15 เมตรอ๋อไม่ใช่15 เมตรก็ไม่ไกล ผาหญ้าไผ่ เนี่ยต้นคริสต์มาสเนาะที่นี่ เดี๋ยวเราชมวิวตรงนี้กัน ชมวิว นี่คือจุดชมวิวเนาะ ภูเรือหนาวในสยาม สุดหนาวในสยาม สุดหนาวไม่ใช่หนาวสุดนะ ในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู เขาบอกว่ามีภูโดนมะดอ ภูผากบเนี่ยเราจะเห็นวิว ตรงนั้นเป็น ภูโดนมะดอ ก็จะเป็นนั่นก็จะเป็นภูผากบ ภูเขียว ภูผาสาด ภูโปก ภูข้าง แล้วก็มีตรงศาลาตรงโน้นก็จะเป็น ผาหล่นน้อย นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปบนยอดกัน ยอดภูเรือ ก็มาพิชิตไม่ยากนะคะ พิชิตยอดภูเรือก็นั่งสองแถวมาก็ได้พิชิตแล้ว นี่ก็เป็นทางเดินขึ้น ยอดภูเรือ เดี๋ยวเราก็ จะ ขึ้นไปบนยอดภูเรือ ก็มาเที่ยวภูเรือก็เสียค่าเข้าอุทยานก็คนละ40 บาทเนาะ ถ้าสูงอายุฟรี ผู้พิการก็น่าจะฟรีนะ เด็กก็น่าจะฟรี แล้วก็เสียค่าสองแถว20 บาทไปกลับ ก็มาสามารถมาชม บรรยากาศ จุดบนภูเรือได้ นี่ บรรยากาศก็สวยงามข้างบนก็มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้ นี่นะคะ นี่เขาก็มาไหว้ขอพรกันเนาะ ขอพรกราบไหว้ มีพระ นี่ก็คือภูเรือเนาะ มาก็คือหน้าหนาวนี่แหละ เขาชอบมาเที่ยวตอนช่วงหน้าหนาวกัน สาธุ สาธุ นี่เนาะ นี่ก็เป็นวิว เดี๋ยวเราไปดูวิวกัน วิวก็ยังสวยเนาะ สวยมากเลย นี่ต้นมะขามป้อม ดูสิ อันนี้ต้นอะไร ดูดิ สวยอะ เดี๋ยวเราไหว้พระดีกว่า ไหว้พระกันเนาะ แล้วก็ไป ชมวิว ทิวทัศน์ สวยงาม เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระแล้วนะคะ เราก็จะไปดู จุดที่เขามานิยมถ่ายรูปเนาะ นี่เลย ตรงนี้เลย ยอดภูเรือ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นยอดภูเรือ เขาก็จะ มาถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอิน ตรงนี้เลย อุทยานแห่งชาติภูเรือ ตรงนี้เนาะ ตรงจุดนี้เลยเป็นจุดที่ ใครก็มาถ่ายรูปกันเพื่อที่จะ confirm ว่ามาถึงแล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูป้ายกัน นี่เนาะ เราก็ได้มาถึงจุดยอดภูเรือแล้ว ยอดภูเรือ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
แห้งไหมอะโบ
ตรงนี้นะ
เอามาเร็ว
โอ้สวยนะ ยังสวยอ่ะ
ไม่ใช่ของคนรู้
เนี่ยดูดิ คนก็ยังมาเที่ยวกันอยู่เยอะๆนะ สวยมากภูเรือ ยอดภูเรือเรามาถึงยอดภูเรือแล้วจ้านี่คือบรรยากาศยอดภูเรือ นี่เนาะ โอ้สวยงาม ตอนนี้เราก็มาที่จุด ยอดของภูเรือเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับ ขากลับแล้วก็นี่เลยเดิน ตาม เนี่ยเขามีบันไดเดิน ตรงนี้ก็เป็นป่าสนสวยมากแล้วก็เย็นมากเลย คือถ้ามายอดภูเรือเนาะนี่แนะนำว่า ต้องมาเช้าเช้าถึงจะแบบ ได้บรรยากาศสุดยอดของความหนาวที่สุดในสยามเนาะอันนี้เรามาสายละแต่ก็ยังมีเหมือนนักท่องเที่ยวมากันอยู่ เนี่ยสวยมากเลยบรรยากาศ มันเป็นป่าสนเนาะ สนก็คือสวยอะนะคะ เหมาะสำหรับเหมือนเรามาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยดูสิสวยมากเลย เราก็ขอจบคลิปในการที่จะมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูเรือไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ